นี่ก็จะเป็น Home Tour อี พี สี่ นะคะ อี พี นี้ก็จะเน้นไปในเรื่องของการปูพื้นนะคะ วันนี้ก็มีช่างจาก เอส เค เอส Decor นะคะ เข้ามาวัดระดับเช็คระดับในบ้านนะคะ ว่าต้องปรับตรงไหนไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันค่ะ
นี่ช่างกำลังจะเข้ามาปรับพื้นให้นะคะ พื้นนะคะโดยใช้น้ำยา ของทางเขา ตอนนี้เราก็ลงน้ำยาแล้วเราก็จะรอให้น้ำยามันเซ็ตตัวแห้งนะคะ ก็เริ่มจะกำลังจะเริ่มเทปูนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ห้ามแขกเข้าประมาณ สองถึงสาม วันนะคะให้มันแห้งเนาะวันนี้นะคะก็เริ่มขุดท่อวางพวกระบบประปาวันนี้ก็จะเดินระบบน้ำเข้าบ้านแล้วแล้วก็เมื่อวานก็เดิน เสาไฟ มีไฟเข้าบ้านได้แล้วนะคะวันนี้ก็จะเดินท่อประปาแล้วก็ ติดไฟต่างๆในบ้านข้างนอกข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็เป็นเสาไฟเราดึงมาจากนู่นแล้วก็โยงเข้าข้างหลังบ้านนะคะ เริ่มติดไฟตามหน้าบ้านนะคะที่จะเป็นไฟส่องผนังเนาะแล้วก็ไฟใต้กันสาดจะเป็นหลอดวินเทจแบบนี้นะคะ วันนี้ก็มีช่างไม้มาทำสีชั้นบนนะคะปรับพื้นให้เรียบแล้วก็ทำสีด้วย วันนี้จะมีน้ำมีไฟใช้ในบ้านแล้วทุกคน ตอนนี้ไฟก็เข้าบ้านเราเรียบร้อยแล้วลองเทสไฟลองเปิดดูนะคะ นี่มืดกว่านี้น่าจะเห็นชัดกว่านี้เนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน ไฟหน้าบ้านเราก็สามารถปรับให้มันแบบแบบองศาแบบแคบลงได้นะคะเนี่ย เห็นปะเวลาเราหุบเข้ามาแสงไฟข้างนอกมันก็จะแคบลงด้วย นี้ก็เกือบๆจะหกโมงนะคะ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วก็จะเห็นแสงในบ้านชัดขึ้นเนาะ วันนี้ช่างก็จะเริ่มเอาอ่างเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ช่างก็ติดตั้ง rain shower นอกบ้านไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ในห้องน้ำก็ติดอ่างเอ่งไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เนี่ยเราก็จะเห็นอ่าง ตอนนี้ทรายก็ถ่ายรูปบ้านปริ้นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ขอบ้านเลขที่ อันนี้ก็มาอนามัยขอใบรับรองการมีส้วมนะคะ ก็แบบเหมือนมาประเมินถูกสุขลักษณะไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะไปหาผู้ใหญ่บ้านต่อเพื่อไปขอใบทรห้า ทีเนี้ยป๊าแอบบอกว่าตอนไปขอบ้านเลขที่อ่ะ ให้เลือกบ้านเลขที่ แต่ทรายก็ไม่รู้ว่าจะเลือกได้เลขอะไร เดี๋ยวก็รอลุ้นกันนะคะ อันนี้ก็เทปูนรอบบ้านเสร็จแล้วนะคะนี่ วันนี้ช่างพื้นก็เข้าแล้วนะคะ ก็ทรายใช้พื้นจาก เอส เค เอส Decor นะคะ คือตอนแรกที่ทรายบอกว่าทรายจะใช้เป็น เอส พี ซี ใช่ไหมทุกคน แต่ว่า พอมาคุยกับทาง เอส เค เอส Decor แล้วเขาก็แนะนำเป็นตัว ดับเบิลยู พี ซี ให้นะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็กำลังอัดซิลิโคนตามขอบบัวต่างๆนะคะ ตอนนี้พื้นบ้านของทรายก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทีมช่างจาก เอส เค Decor ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ จะมีความแบบดูอบอุ่นขึ้นมาเลยอ่ะ ก็ทรายก็เลือกเป็นบัวสีขาวนะคะ หนาแค่สองนิ้วเนาะ แล้วก็พื้นก็เป็น ดับเบิลยู พี ซี นะคะ ก็ เป็นแบรนด์ของ เอส เค Decor เนาะทรายเลือกเป็นสี เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะ สวยทุกคน ตัวนี้ที่มันแพงกว่า เอส พี ซี คือแบบ texture ไม้มันนะทุกคน มันจะเห็นเป็นลายชัดมาก แล้วก็คือเป็นร่องไม้ที่แบบดูสมจริงอะดูเหมือนไม้จริงอะทุกคน เออราคามันก็เลยแบบค่อนข้างแรงกว่านิดนึง แผ่นมันก็จะใหญ่กว่าด้วย มันก็เลยแบบเออจะดูแบบเหมือนหน้าไม้จริงๆนะคะ นี่รวมช่วงแดดสวยมากเลย บ้านของทรายที่เป็นโครงสร้างก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยแล้วก็ปูพื้นเสร็จแล้วทั้งชั้นบนชั้นล่างนะคะ แล้วก็มีการแบบติดบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟก็เดินครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะแล้วก็จริงๆมันก็จะเหลือแบบเก็บสีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเสร็จเรียบร้อยในส่วนของโครงสร้างนะคะ ตอนนี้เราก็ปลูกบ้านมาทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด วันนะคะ ทุกคนยังไม่ถึงประมาณ สาม เดือนกับอีกประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ประมาณนี้แล้วก็งบประมาณโดยรวมที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ คือโครงสร้างทั้งหมดแล้วก็ไฟพัดลมพื้นนะคะ อยู่รวมกระจงกระจกหมดแล้วนะคะ ทุกคนอยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้รวมงบของการแบบตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมีการแบบบิวภายในที่จะเป็นแบบตู้บันไดสำหรับขึ้นชั้นบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมีแบบตู้ซิงค์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจะไปสุกอยู่ในงบของการตกแต่งบ้านเนาะ เออ อันนี้ก็คือเป็นงบที่ทรายสรุปมาคือโครงสร้างทั้งหลังนะคะ อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทค่ะ ทำบ้านเนี่ยทรายคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเหนื่อยเลยทุกคนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ วิ่งหาของกันแบบเออของที่เราอยากได้ไม่มีในที่ที่เราอยู่อะไรเงี้ย ก็แบบเหนื่อยพอสมควรนะคะ ก็ลูกค้าหรือ sponsor ท่านไหนที่มีคิดว่ามี product อะไรที่แบบเหมาะกับบ้านทราย เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ เพราะตอนนี้บ้านก็คือยังโล่งๆเลยทุกคน เดี๋ยว อี พี ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการตกแต่งภายในและก็จะมีพวก built-in ต่างๆ ที่จะเป็นแบบตู้บันไดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ใครที่อยากดูในการแบบแต่งบ้านแต่งภายในอะไรเงี้ย ก็รอดูใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับใครที่ชอบดูคลิปทรายแต่งบ้านอะไรเงี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของทรายด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มีพื้นแล้ว